โปรแกรมบอลวันนี้ประจำวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 by พี่หลอฟันธงก็สวัสดีผู้รับชมทุกท่านด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ พี่หลอก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพี่หลอฟันธงกันด้วยนะครับ เรามาดูฟุตบอลนะครับ 5 คู่ที่พี่หลอคัดเลือกมาเรามาดูกันเลยนะครับ คู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับเป็นการพบกันระหว่างคอตต้านะครับพบกับอินเตอร์ตูคูนะครับคู่นี้นะครับทำการแข่งขันกันในเวลา4ทุ่มนะครับต่อไปนะครับคู่ที่2นะครับเป็นบอลฟินแลนด์ดิวิชั่น2นะครับเป็นการพบกันระหว่าง TPS นะครับพบกับซันปานะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลา4ทุ่มครึ่งนะครับต่อไปนะครับคู่ที่3นะครับเป็นฟุตบอลเกาหลีดิวิชั่น1นะครับเป็นการพบกันระหว่างแดกู FC นะครับพบกับคิมซอนซังมูนะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลา5โมงครึ่งนะครับต่อไปนะครับคู่ที่4นะครับเป็นบอลบราซิลซีรีส์บีนะครับเป็นการพบกันระหว่างแอตเลติโกโกเนเซ่นะครับพบกับคิคุมานะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลาตี 5นะครับต่อไปนะครับคู่ที่5นะครับคู่สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับเป็นบอลบราซิลซีรีส์บีนะครับเป็นการพบกันระหว่างเฟโรเวเรียนะครับพบกับแอตแลนติคับนะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลา7โมงครึ่งนะครับนี่คือโปรแกรมนะครับฟุตบอล5คู่ประจำวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 นะครับที่พี่หลอเลือกมาให้ดูกันนะครับหากผู้ชมท่านใดนะครับชอบทีมไหนนะครับเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับเพิ่มเติมนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากได้ทีเด็ดบอลของพี่หลอฟันธงนะครับบอลสเต็ปบอล VVIP หรือการวิเคราะห์บอลนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราได้เลยนะครับและในกลุ่มของพี่หลอนะครับยังมีกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์นะครับแล้วก็ยังมีของรางวัลนะครับแจกอีกอย่างมากมายเลยนะครับกิจกรรมทายผลสกอร์นะครับทายคู่ VIP นะครับร่วมทายสกอร์บอลคู่ VIP ฟรีนะครับและสำหรับผู้ที่อยากร่วมทายกิจกรรมนะครับผลบอลคู่ VIP นะครับได้ง่ายๆเลยนะครับที่บ้านเขียวนะครับและก็ยินดีนะครับกับผู้ที่ทายถูกกันด้วยนะครับสามารถนะครับทักที่บ้านเขียวได้เลยนะครับ add ไลน์ได้ที่ @pl169 นะครับเน้นย้ำนะครับ @pl169 นะครับหรือท่านใดนะครับที่อยากดูการวิเคราะห์บอลนะครับของพี่หล่อฟันธงนะครับก็สามารถดูได้ในช่อง playlist ทีเด็ดบอลของพี่หล่อฟันธงได้เลยนะครับยังไงวันนี้นะครับพี่หล่อก็ขอขอบคุณนะครับผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับฟังจนจบคลิปนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับพร้อมกับการรายงานผลนะครับของการแข่งขันนะครับแล้วพบกันนะครับกราบสวีดัสสวัสดีครับ